ค่ะพบกับช่อง Channel โนจิคิวตี้อาร์ตี้นะคะ วันนี้โมจิก็จะมารีวิวสกุชี่มินนี่สีฟ้า
ยูทีมินเนี่ยน
นี่คือหน้าตาสกุชี่นะคะ เผลอไปเปิดแฟลชมันเลยสว่าง
กรอบดี อร่อย
อาจจะมีเสียงรบกวน ก็มีลายเส้นเนาะ ซูมได้ไหม นี่นะคะ มัน มันเบลออะ น่าจะเห็นเนาะ เป็นลาย
มันเบอร์ค่ะคอส
มันเบลออะ มัน มันมองไม่เห็นนะแต่
แย่จังเลยค่ะท่านผู้ชม
ก็นี่นะคะ มันสีดำๆนะ ใครเห็นบ้างอะ อยากปิดแฟลชมากเลย มันเปิดแฟลชอะ
เอาอีกป่ะ
ดำเอา นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ สโลว์
ตู้โดนัทอันละห้าบาท
นิดนึงนะ เย้ย ก็นี่นะคะ สโลว์ ใครเห็นบ้าง เป็นโบแดงหน้ายิ้ม มินนี่ ชอบอยู่ตรงหูนะคะ มันนิ่มๆ บ๊ายบาย